เอามาวางครบ ครบสามลูกเสร็จปุ๊บ ด่านที่สามกินแครกเกอร์ให้หมด ขนมแครกเกอร์เรามีให้อยู่สี่ชิ้นเลยกินให้หมดนะ ด่านที่สี่ กินแครกเกอร์เสร็จแล้วมากินบะหมี่ต่อสปอนเซอร์เราบะหมี่ดำยำค่ะ ซัมยางขออภัยซัมยางมุนดักเป็นรสชาติที่ไม่เผ็ดนะคะอันนี้พี่เลือกให้แล้วเมื่อวานกินเผ็ดน้ำตาไหลน้ำตาหยด สงสารมากเลยอ่ะสงสารมาก พี่ก็เลย ให้หมด ตามด้วยต้องกินน้ำให้หมดให้ด้วยเผื่อติดคอต้องกินน้ำให้หมดนะคะน้ำอยู่ในกติกานะใครกินน้ำไม่หมดถ้าเทแล้วยังเหลือเป็นหยดถึงตกรอบ เมื่อคิดว่าตัวเองกินเสร็จแล้วทั้งหมดให้มาตีกระดิ่ง
ได้ยังคะ
ถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะคะตีกระดิ่งเป็นคนแรกเข้ารอบชิงชนะเลิศเลย ในแต่ละด่านนะ รอบชิงจะมีแค่สามคนเล่นสามคนเอาที่หนึ่งสองสามนะคะ ผู้เข้าแข่งขันเข้าใจกติกาไหมคะ เข้าใจเนาะเออเหมือนเข้าค่ายไหมลูกเหมือนเข้าค่ายเสือนาทีไหมลูกเออทีนี้ต้องทำความเข้าใจ
ไม่ได้ลงเลย
ทาง Sunee Tower ของเราทางเพจ Sunee Tower ขออนุญาต ได้ด้วยนะคะ ขออนุญาตด้วย เพราะว่าวันนี้น้องสมัครใจมาแข่ง และไม่มีค่าใช้จ่ายในการแข่งด้วยทุกอย่างฟรีหมดนะคะทุกอย่างฟรีหมดถ้าใครคิดว่ากินไม่ไหว ให้
ยกธง
เซาเลยเซากินสละสิทธิ์เลยนะถ้าคิดว่ากินไม่ไหวนะคะ ไม่เป็นไรเราไม่ว่านะคะ เอาละรอบแรกของเราเดี๋ยวเราจะจัดกรุ๊ปนะคะจัดกรุ๊ปก่อน รอบที่หนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนาะขอเปลี่ยนแปลงนิดนึง เอากรุ๊ปเด็กนะคะกรุ๊ปเด็กก่อนนะคะ เอารุ่นอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ใครอยากจะแข่งก่อน มา สิบถึงสิบสอง ปีลูก อามีน้อง ณัฐพัฒน์มาณัฐพัฒน์มา ณัฐพัฒน์ชื่อเล่นอะไรนะลูก อะไรนะ น้องเปียว นัทธิชา ชื่อเล่นว่าอะไรคะ อ่าน้องเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวกับเปรี้ยว เป็นพี่น้องกันใช่ไหมลูก อยากจะอยู่โต๊ะไหนจองเลยจ้ะ อยากอยู่โต๊ะไหนจองเลยจ้ะ ต่อไปน้องปุ๊บปั๊บ สิบเอ็ดขวบ ปุ๊บปั๊บมาลูก ปุ๊บปั๊บเบอร์เจ็ด สิบเอ็ดขวบนะคนนี้สิบเอ็ดขวบนะ และคนสุดท้ายในรอบที่หนึ่งนี้นะคะ น้องพอใจ หลอดหลอดหลอด มาหลอดดอกสมมติแข่งหลอดต่อไป อ่ะ ได้แล้วนะ สี่คนในรอบแรกได้แล้วนะคะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่าน อ่ามีบางคนไม่เข้าใจนะยังมีบางคนไม่เข้าใจอยู่เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนสั้นๆสั้นๆก่อน จะได้ไม่ตื่นเต้น แนะนำตัวก่อนท่านแรกจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิภาวา นาสังขา ชื่อเล่นชื่อพอใจค่ะ
น้องพอใจอายุ สิบขวบนะ น้องพอใจมาจากโรงเรียนอะไรคะ
เมืองอุบลค่ะ
เมืองอุบล เมื่อวานพอใจก็มาแข่งกินจุกินเร็วใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง
เผ็ดค่ะ
<laughs> รู้แต่คำเดียวนะคะ รับรู้แต่คำเดียวว่าเผ็ดนะคะเมื่อวาน คนต่อไปเบอร์ห้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณลิชาบุญช่วยค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเปียวค่ะ สิบเอ็ดค่ะ เมืองอุบลค่ะ
โรงเรียนเดียวกันนะเมืองอุบลนะ คนที่สามเบอร์สี่ แนะนำตัวลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ จรุนคร ชื่อเล่นว่าเฟียวครับ สิบสองครับ เมืองอุบลครับ
สิบสองปีอยู่เมืองอุบลนะคะ นี่ศึกศึกสถาบันเมืองอุบลนะ คนต่อไปเบอร์เจ็ด
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันวาสอนบุญ ชื่อเล่นชื่อปุ๊บปั๊บครับ สิบสองครับ เทศบาลห้าชุมชนก้านเหลืองครับ
นี่ศึกสถาบันนะเนี่ยศึกสถาบันนะชุมชนด้านเหลือง น้องตุ๊กตาเมื่อวานได้มาแข่งไหมครับผม
มาครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อวาน
เผ็ดครับ
<laughs> สิ่งที่เด็กรับรู้ <laughs> เมื่อวานคือเผ็ด อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก โอ้น้องคิดเยอะมากเลยอ่ะตอบให้สปอนเซอร์ดีใจหน่อยลูกอร่อยไหมครับซัมยัง
อร่อยครับ
เออสปอนเซอร์ปลื้มอกปลื้มใจนะ อ่ะฟังกติกาอีกรอบหนึ่งนะคะกติกาของเราคือด่านที่หนึ่งให้เป่าแป้งเป่าแป้งไม่ต้องหมดก็ได้นะให้เป่าแป้งให้เห็นหนังยาง อยู่ในจานนี้แล้วเอาตะเกียบมาคีบหนังยางมาวางตรงจานนี้นะคะเสร็จปุ๊บตะเกียบของเราเอามาคีบบอลต่อแล้วมาวางตรงนี้ วางเนี่ย วางเสร็จปุ๊บกินขนมหิวนะวิ่งแล้วหิวกินขนมกินให้หมดกินขนมให้หมดเสร็จปุ๊บมากินบะหมี่ต่อยังไม่อิ่มกินบะหมี่ต่อแล้วกินน้ำให้หมดด้วยนะกินน้ำให้หมดใครทำเสร็จก่อนเป็นคนแรกตีกระดิ่งเข้ารอบชิงชนะเลิศเลยไปรอชิงเลยจ้ะ โอเคนะโอเคนะ เอาละกติกาเข้าใจแล้วพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ผู้แข่งขันพร้อมไหม กองเชียร์ว่าไง พร้อมไหม ตายกองเชียร์สนั่นมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังพร้อมกันห้า สี่ สามสองหนึ่งเริ่มเลย เอาละตอนนี้ให้เวลาสิบนาทีเฮ้ยเบอร์เจ็ดโอ้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากปุ๊บปั๊บมาก่อนแล้วตอนนี้คิดโอ้โห ควัน โอ้เข้าใกล้ไม่ได้ควันโขมงโฉงเฉงในตอนนี้นะคะโอ้โหเดี๋ยวก่อนได้ไหมลูกพอใจพอใจมีไหมลูกเจอเรื่องเจอหนังยางไหมลูกเจอหนังยางไหมลูกน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวยังหาหนังยางไม่เจอตอนนี้เอามาแล้วมาแล้วได้คนหนึ่งแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคีบหนังยาง เดี๋ยวก่อนนะหนังยางมันมีสองอันนั้นที่ไม่ครบนะคะน้องเปรี้ยวหน้าหน้าเป็นอะไรไม่รู้หน้าเป็นอะไรไม่รู้น้องเปรี้ยว ตอนนี้ด่านที่สองนั้นค่อนข้างยากเลยนะคะด่านที่สองค่อนข้างยากเลยสำหรับเด็กที่จะต้องใช้ตะเกียบในการคีบลูกบอลและให้เราให้เวลาคนนี้ วิธีการคีบของเขาไม่เหมือนใครน้องปุ๊บปั๊บคีบยังไงลูกคีบยังไงใช้สองมือคีบใช้สองมือคีบลูกบอลนะคะบอลของเราเนี่ยโอ้พอใจพอใจเริ่มเห็นวิธีแล้วค่ะพอใจรู้วิธีในการคีบบอลแล้วตอนนี้นะพอใจรวดเร็วนะพอใจน้องเปรี้ยวตามมาน้องเปรี้ยวเบอร์ห้าเริ่มตามมานะคะมีจมเล็กน้อยนะมีจมเล็กน้อยนะคะโอ้ยโอ้ยเธอ อ้าวโอ้โหเดี๋ยวก่อนเปรี้ยวเปรี้ยวกินแครกเกอร์แล้วเปรี้ยวกินแครกเกอร์แล้วนะตอนนี้ เริ่มกินแล้วนะเอาปุ๊บปั๊บไปลูกปุ๊บปั๊บเอาบอลให้ปุ๊บปั๊บด้วยเอาบอลให้ปุ๊บปั๊บด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาไม่หมดก่อนเออปุ๊บปั๊บเริ่มใหม่ปุ๊บปั๊บเริ่มใหม่ลูกปุ๊บปั๊บเริ่มใหม่ เปรี้ยว เริ่มกินแครกเกอร์แล้วตอนนี้ และเริ่มติดคอนะคะเปรียวอยากไปสู่ด่านที่สี่แล้วเพื่อจะได้กินน้ำนะคะเปรียวกินแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวก็กินแล้วปุ๊บปั๊บก็กินปุ๊บปั๊บก็กินไปกันตีกันก่อนไปกันตีกันก่อนเร็ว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 พอใจเร็วพอใจกำลังกินพอใจกำลังกินอยู่โอ้ยซัมยังกินซัมยังแล้วตอนนี้กินซัมยังแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินซัมยังปุ๊บปั๊บกินซัมยังอยู่โอ้อร่อยมากปุ๊บปั๊บอร่อยมากรอบนี้ไม่เผ็ดสู้กันกินน้ำก่อนปุ๊บปั๊บกินน้ำแล้วปุ๊บปั๊บกินน้ำแล้วตอนนี้ปุ๊บปั๊บก็กินน้ำเร็วเร็วกินน้ำเร็วก็กินเร็วก็กินน้ำเร็วกินน้ำลูกเร็วกินน้ำปุ๊บปั๊บอย่าพุ่งลูกอย่าพุ่งอย่าพุ่งเรามีเรามีถุงไหมเรามีถุงไหมระวังพุ่งลูกระวังพุ่งสงสัยแต่สุดท้ายต้องต้องเตรียมถุงปุ๊บปั๊บตีตีเรียบร้อยตามมาด้วยพอใจเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าปุ๊บปั๊บกินหมดจริงหรือเปล่านะคะเออหมดนะหมดนะอ่า
ไปเช็ค
เหลืออีกสองเหลืออีกสองมาจริงเหรอตีกันอีกพร้อมกันโอเครอบแรกผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ
เช็คด่าน เซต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 
คือน้องปุ๊บปั๊บรับรางวัลปลอบใจเลยค่ะมาน้องน้องนิวเอารางวัลปลอบใจให้น้องหน่อยในลานในลานถุงสีเขียวกับสีดำมาสามคนเมื่อกี้นี้ที่ที่ตกรอบลูกรับรางวัลเลยค่ะ ในถุงรางวัลนั้นจะมีตั๋วหนังด้วยนะ ใครไม่มีให้ได้บอกพี่ด้วยทวงพี่ด้วย
ส่งอะไรอ่ะ
อ่ะไปรับกับพี่เขาเลยแบบไม่เป็นทางการสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะรอก่อนในรอบชิง ตอนนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะแข่งในรอบที่สองในเซตที่สองของเรานั่นเองนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะปิดไลฟ์เลยนะ
ตกรอบไปแล้วสามท่านนะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ตะเกียบใหม่
น้องพอใจน้องเปรียวและน้องเปรี้ยว ถึงจะตกรอบไปแต่ก็ได้รับรางวัลปลอบใจไปนะคะ ได้บะหมี่ซัมยังไปกิน แล้วที่ที่ให้ไปจะเป็นซองสีดำนะลูกมันจะเผ็ดเลยนะ มันจะเผ็ดเลยนะลูกอันนั้นน่ะ กินไม่ได้ก็ให้เพื่อนไปนะคะ